สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊โฉมกลับมากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊โฉมมีสูตรแนะนำใหม่เนาะ แต่สูตรนี้คือใช้เครื่องคิดเลขไม่ได้นะคะ สูตรนี้ต้อง add ไลน์เข้ากลุ่มมาหาเจ๊โฉมนะ แล้วเดี๋ยวเจ๊โฉมจะแจกให้ฟรีๆเลย นี่ก็คือนำเลขหลักหน่วยของ สาม ตัวบนรอบล่าสุดเนาะมาแทง สอง ตัวบนรุ่นหน้าอ่ะไปดูกันเลย อันนี้รอบที่ เจ็ดสิบสาม สาม ศูนย์ออก ตัวบนเนาะ อ่ะ อันต่อไป สอง สอง ของงวดที่ เจ็ดสิบสี่ ก็คือ เก้า เก้า ก็ออกรุ่นหน้าอีกแล้ว ลองไปแทงงวดต่อไปกันเลยดีกว่า อันนี้เก้าเนอะเราก็สองตัวบนรุ่นหน้ามาเลือกแปด หก เจ็ด หนึ่ง สี่อ่ะ ทั้งหมดห้าตัวนะคะ อ่ารอบนี้เจ๊โฉมก็จะลองแทงดูตัวละหนึ่งบาทก่อน อ่า ลองไปดูกันเลยดีกว่า และผลที่ออกมาก็คือแปดออกนะคะแปดรูดหน้าออกนะ ต่อไปก็ลองพิมพ์เลขสามลงไปดูว่าจะเป็นเลขอะไรบ้าง อ่ะ ก็จะได้สองศูนย์หนึ่งห้าแปดลองไปแทงกันดีกว่า แทงสองตัวบนรุ่นหน้าเหมือนเดิมนะคะ ก็จะกดลงไปสองศูนย์หนึ่งห้าแปดอ่ะ ใส่ราคาเลย รอบนี้เจ๊โฉมก็จะลองใส่ราคาดูสองบาทโน้ตดูกันว่าเป็นยังไง ผลที่ออกมาก็คือห้าเข้าจ้า อุ้ยเข้าไปห้างวดติดกันเลยทีเดียว เป็นไงล่ะคะสูตรใหม่ของเจ๊โฉม เข้าเข้ากันไปเลยนะ อ่า ถ้าใครสนใจอยากได้สูตรนะ เข้ามาที่ add ไลน์แอดสามารถโปรได้ เข้ามาหาเจ๊โฉมนะคะ เจ๊โฉมจะมีการวางหวย วางเลขให้ทุกงวดเลยให้ทุกคนรู้กันไปเลยจ้า
หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์
วันนี้ก็จะมีสูตรใหม่อย่างนี้มาแนะนำให้ทุกคนนะคะ
สามารถโปร สามารถโปร
นะสวัสดีค่ะ
แอดมาได้เลยที่ ไลน์แอทสามารถโปร